บทเสวนาโดยพระคริสต์แห่งยุคสุดท้าย
พระวจนะว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ บทตัดตอน ผู้คนบางคนไม่รู้วิธีได้รับประสบการณ์กับพระราชกิจของพระเจ้า และไม่รู้วิธีนำพระวจนะของพระองค์ไปสู่การปฏิบัติหน้าที่ของตน หรือไปสู่ชีวิตจริง พวกเขามักพึ่งพาการไปร่วมชุมนุมมากมายหลายครั้ง เพื่อให้ได้รับความจริงและการเติบโตในชีวิตอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่เป็นความจริง และเป็นข้อโต้แย้งที่ไม่มีเหตุผล ชีวิตได้รับมาจากการได้รับประสบการณ์กับพระวจนะของพระเจ้า และการได้รับประสบการณ์กับการพิพากษาและการตีสอน บรรดาผู้ที่รู้วิธีได้รับประสบการณ์กับพระราชกิจของพระองค์ มีความสามารถที่จะเข้าใจและปฏิบัติความจริง ยอมรับการถูกตัดแต่ง เข้าสู่ความเป็นจริงความจริง บรรลุการเปลี่ยนแปลงในอุปนิสัยของตน และได้รับการทำให้เพียบพร้อมโดยพระเจ้าเมื่อปฏิบัติหน้าที่ของตน ไม่ว่าพวกเขาจะปฏิบัติหน้าที่อะไรก็ตาม พวกที่ขี้เกียจและละโมบต่อสิ่งชูใจ ไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตน และไม่ได้รับประสบการณ์กับพระราชกิจของพระเจ้ายามปฏิบัติหน้าที่ของตน เรียกร้องไม่รู้จบให้พระนิเวศของพระเจ้าจัดเตรียมการชุมนุม คำเทศนา และการสามัคคีธรรมเกี่ยวกับความจริงให้กับพวกเขา ผลที่ได้ก็คือ หลังจากที่ผ่านการเชื่อไปสิบหรือยี่สิบปี และหลังจากที่ฟังคำเทศนามานับไม่ถ้วน พวกเขายังคงไม่เข้าใจความจริงหรือไม่ได้รับความจริงอยู่ดี พวกเขาไม่รู้วิธีได้รับประสบการณ์กับพระราชกิจของพระเจ้า ไม่เข้าใจว่าอะไรคือการเชื่อในพระเจ้า และไม่รู้วิธีได้รับประสบการณ์กับพระวจนะของพระเจ้า เพื่อให้รู้จักตัวเองและได้รับความจริงและชีวิต พวกเขาเป็นผู้คนที่กระหายความชูใจ และบ่ายเบี่ยงหน้าที่ของตน เพราะฉะนั้น พวกเขาจึงถูกเปิดเผยและถูกกำจัดออกไป เนื่องจากวิธีที่พวกเขาปฏิบัติหน้าที่ของตนนั่นเอง บัดนี้ผู้คนที่พอใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตน และให้ความสำคัญกับการไล่ตามเสาะหาความจริงเหล่านั้น ล้วนมีการเข้าสู่ชีวิตอยู่บ้างเมื่อปฏิบัติหน้าที่ของตน ทบทวนเพื่อทำความรู้จักตนเองเมื่อพวกเขาเผยความเสื่อมทราม และเมื่อพวกเขาเผชิญกับความลำบากยากเย็นในการปฏิบัติหน้าที่ของตน พวกเขาแสวงหาความจริง และสามัคคีธรรมเกี่ยวกับความจริงเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งหลาย หลังจากปฏิบัติหน้าที่หลายปี พวกเขาก็เก็บเกี่ยวบำเหน็จที่ชัดเจน สามารถพูดถึงคำพยานเกี่ยวกับประสบการณ์บางอย่าง มีความรู้เกี่ยวกับพระราชกิจของพระเจ้า และเกี่ยวกับพระอุปนิสัยของพระองค์โดยไม่รู้ตัวอยู่บ้าง และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอุปนิสัยในการดำเนินชีวิตของพวกเขาด้วยเหตุนี้ ในปัจจุบัน คริสตจักรทุกแห่งกำลังชำระตนเองให้สะอาดจากผู้คนที่ชั่ว และพวกที่ขัดขวางและก่อให้เกิดการรบกวนต่างๆ บรรดาผู้ที่เหลืออยู่โดยทั่วไปแล้ว คือผู้ที่มีความสามารถที่จะยืนกรานในการปฏิบัติหน้าที่ของตน มีความจงรักภักดีในระดับหนึ่ง และให้ความสำคัญกับการแสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขปัญหา พวกเขาเป็นผู้คนประเภทที่สามารถตั้งมั่นในคำพยานของตน พวกเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะนำพระวจนะของพระเจ้าไปสู่ชีวิตจริง และไปสู่หน้าที่ที่พวกเจ้าปฏิบัติ โดยปฏิบัติพระวจนะของพระเจ้า และนำพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ แล้วจึงแสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขปัญหา และความลำบากยากเย็นในเวลาที่เกิดปัญหา และความลำบากยากเย็นเหล่านั้น นอกจากนี้ พวกเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะคำนึงถึงเจตนารมณ์ของพระเจ้า เมื่อปฏิบัติหน้าที่ของตน และพยายามที่จะปฏิบัติความจริง และจัดการรับมือกับสิ่งทั้งหลายตามหลักธรรมในทุกเรื่อง พวกเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะปฏิบัติความรักสำหรับพระเจ้า โดยคำนึงถึงภาระของพระองค์ และไปให้ถึงจุดที่พวกเจ้าสามารถทำให้พระองค์พึงพอพระทัย ได้โดยหัวใจที่รักพระเจ้า นี่เท่านั้นจึงเป็นใครบางคนที่รักพระเจ้าอย่างจริงใจ โดยการปฏิบัติในหนทางนี้ ต่อให้เจ้าไม่เข้าใจความจริงอย่างครบถ้วน เจ้าก็ยังคงสามารถปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าได้อย่างเพียงพอ และไม่เพียงแต่จะสามารถแก้ไขความสุขเอาเผากินของเจ้าได้เท่านั้น แต่เจ้ายังสามารถเรียนรู้ที่จะปฏิบัติความรักสำหรับพระเจ้า นบนอบต่อพระองค์ และทำให้พระองค์พึงพอพระทัยได้ในเวลาที่เจ้าปฏิบัติหน้าที่ นี่คือบทเรียนของการเข้าสู่ชีวิต หากเจ้าสามารถปฏิบัติความจริง และปฏิบัติตนตามหลักธรรมในหนทางนี้ได้สำหรับทุกเรื่อง เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็กำลังเข้าสู่ความเป็นจริงความจริง และจะมีการเข้าสู่ชีวิต ไม่สำคัญว่าเจ้าจะยุ่งกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าเพียงใด เมื่อเจ้ามีดอกผลแห่งการเข้าสู่ชีวิต มีการเติบโตในชีวิต และสามารถนบนอบต่อการจัดวางเรียบเรียง และการจัดการเตรียมการของพระเจ้า เช่นนั้นแล้ว เจ้ายอมจะพบความชื่นบานยินดีในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า เจ้าจะไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายไม่ว่าเจ้าจะยุ่งเพียงใด เจ้าจะมีสันติสุขและความปิติยินดีในหัวใจของเจ้า และรู้สึกก้าวหน้าและสงบเป็นพิเศษเสมอ ไม่สำคัญว่าจะเกิดความลำบากยากเย็นใด เมื่อเจ้าแสวงหาความจริง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงให้ความรู้แจ้งและทรงนำเจ้า เมื่อนั้นเจ้าจะได้รับพระพรของพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้น การเข้าร่วมในการออกกำลังกายที่เหมาะสมตามแต่โอกาส และกิจกรรมเสริมสมรรถภาพของร่างกายที่สมเหตุสมผลเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าเจ้าจะยุ่งหรือไม่ก็ตามในเวลาที่เจ้าปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า การนี้จะส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิต ช่วยรักษาพละกำลังไว้ในระดับสูง และอาจมีประสิทธิผลในการป้องกันโรค ที่เกิดจากการประกอบอาชีพบางอย่าง นี่เป็นประโยชน์อย่างสูงสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าให้ดี เพราะฉะนั้น ในเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า หากเจ้าสามารถที่จะเรียนรู้บทเรียนหลายอย่าง ได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงหลายประการ รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง และยำเกรงพระเจ้าและหลบเลี่ยงความชั่วในที่สุด เช่นนั้นแล้ว เจ้าย่อมจะมีแนวคิดสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ หากเจ้าสามารถได้มาซึ่งความรักสำหรับพระเจ้า เป็นพยานให้พระองค์ และสำลิดหัวใจและเจตจำนงที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ เจ้าก็กำลังเดินบนเส้นทางแห่งการได้รับการทำให้เพียบพร้อมจากพระองค์ นี่คือบุคคลที่ได้รับพระพรของพระเจ้า และเป็นสิ่งที่ได้รับพระพรอย่างเหลือเชื่อ หากเจ้าสละตนเองเพื่อพระเจ้าอย่างจริงใจ แน่นอนว่าเจ้าจะได้รับพระพรอันอุดมจากพระองค์ พวกที่ไม่สละตนเองเพื่อพระเจ้า และไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนจะสามารถได้รับความจริงหรือไม่ พวกเขาสามารถรับความรอดได้หรือไม่ เป็นเรื่องยากที่จะพูด พระพรทั้งหมดสามารถได้รับผ่านทางการปฏิบัติหน้าที่ของคนเรา และการได้รับประสบการณ์กับพระราชกิจของพระเจ้าเท่านั้น ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของคนเรานั่นเอง ที่คนเรารู้วิธีได้รับประสบการณ์กับพระราชกิจของพระเจ้า และรู้วิธีได้รับประสบการณ์กับการพิพากษาและการตีสอน บททดสอบและการถลุง และการถูกตัดแต่ง เหล่านี้คือสิ่งทั้งหลายที่ควรค่าที่สุดแก่การได้รับพระพร ตราบที่บุคคลรักความจริงและไล่ตามเสาะหาความจริง พวกเขาจะได้รับความจริง เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยในการดำเนินชีวิตของตน ได้รับความเห็นชอบของพระเจ้า และกลายเป็นใครบางคนที่ได้รับพระพรจากพระองค์ในที่สุด ผู้คนบางคนไม่แสวงหาความจริง เมื่อสิ่งทั้งหลายบังเกิดขึ้นกับพวกเขาในระหว่างทำหน้าที่ของตน โดยใช้ชีวิตตามมโนคติอันหลงผิด และความคิดฝันของตนเอง ทำสิ่งทั้งหลายตามความเลือกชอบส่วนบุคคล และปฏิบัติตนอย่างหูหนวกตาบอดตามเจตจำนงของตนเองอยู่เสมอ ผลที่ได้ก็คือ พวกเขาทำหลายสิ่งหลายอย่างไม่ถูกต้อง และทำให้งานของคริสตจักรล่าช้า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการถูกตัดแต่ง พวกเขายังคงไม่ยอมรับความจริง และยังแสดงพฤติกรรมที่ดื้อรั้นและบุ่มบามอยู่ต่อไป ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงสูญเสียพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการเชื่อในพระเจ้าของพวกเขากลายเป็นงุนงงสับสน และถูกปกคลุมอยู่ในความมืดมิด ผู้คนบางคนชื่นชอบชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติ และไล่ตามไขว่คว้าสถานะ ยุ่งวุ่นวายอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยไม่คำนึงถึงเจตนารมณ์ของพระเจ้า หรือยอมรับการสามัคคีธรรมใดๆเกี่ยวกับความจริง ในที่สุด พวกเขาก็ถูกเปิดเผยและถูกกำจัดออกไป และตกอยู่ในความมืดมิด ผู้เชื่อบางคนยอมรับรู้การทรงปรากฏในรูปมนุษย์ของพระเจ้า ทว่าในหัวใจของพวกเขายังคงเชื่อในพระเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ และเชื่อในพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้น พวกเขามีมโนคติอันหลงผิดเป็นนิจเกี่ยวกับพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธ์กับชีวิตจริง และหัวใจของพวกเขามีความระแวดระวังต่อพระองค์ เกรงกลัวว่าพระองค์จะทรงจับความเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา พวกเขาหลีกเลี่ยงพระเจ้าในทุกโอกาส และเมื่อพวกเขาเห็นพระองค์ พวกเขามองดูพระองค์ราวกับว่าพระองค์เป็นคนแปลกหน้า ด้วยเหตุนี้ แม้หลังจากหลายปีแห่งการเชื่อแล้วก็ตาม พวกเขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งใดและไม่มีความเชื่อในพระองค์แม้แต่น้อย พวกเขาไม่แตกต่างจากพวกผู้ไม่เชื่อเลย นี่เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ไล่ตามเสาะหาความจริง ผู้คนบางคนต้องการเห็นพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธ์กับชีวิตจริงอยู่เป็นนิจ พวกเขาทวินหาที่จะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย และให้พระองค์ทรงยกระดับสถานะของพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้สามารถใช้อิทธิพลเหนือคริสตจักร ผลก็คือ พระเจ้าทรงรังเกียจเดียดฉันพวกเขา เนื่องจากความไม่ซื่อสัตย์ การไร้ซึ่งความตรงไปตรงมา การสังเกตพระพักตร์ของพระองค์อย่างสม่ำเสมอ และการคาดเดาเกี่ยวกับความหมายของพระองค์ของพวกเขา พระเจ้าไม่ทรงปรารถนาที่จะได้เห็นผู้คนเยี่ยงนี้อีกต่อไป สิ่งใดคือจุดประสงค์ของการเชื่อในพระเจ้าของผู้คนเหล่านี้ ในเมื่อพระเจ้าตรัสความจริงมากมายเหลือเกิน เหตุใดพวกเขาจึงยังคงตรวจสอบพระองค์ หากพวกเขาเชื่อในพระเจ้า เหตุใดพวกเขาจึงไม่ไล่ตามเสาะหาความจริง เหตุใดพวกเขาจึงทะเยอทะยาน และมีความอยากได้อยู่เป็นนิจ โดยแสวงหาชื่อเสียง ทรัพย์สมบัติ สถานะ ผลประโยชน์ และข้อได้เปรียบ พวกเขาเก็บงำเหตุจูงใจอันมุ่งร้ายต่อการเชื่อในพระเจ้า และผู้คนพบว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่อาจเข้าใจได้ ทั้งหมดนี้เป็นพฤติกรรมของพวกผู้ไม่เชื่อ พูดให้ถูกต้องก็คือ ใครก็ตามที่เชื่อในพระเจ้า แต่ไม่สามารถยอมรับความจริงได้ คือผู้ไม่เชื่อ มีเพียงบรรดาผู้ที่ไล่ตามเสาะหาความจริง เพียรพยายามที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดี และเสาะแสวงที่จะทำให้พระเจ้าพึงพอพระทัยเท่านั้น ที่มีการเชื่อที่จริงใจในพระเจ้า และมีความสามารถที่จะได้รับความเห็นชอบจากพระองค์ บัดนี้ ทุกวันและทุกปีที่ผ่านไปในชีวิตของพวกเจ้าล้วนมีคุณค่า คุณค่าที่ว่านี้อยู่ตรงไหนกัน เมื่อบุคคลมาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระผู้สร้าง ปฏิบัติหน้าที่ของตนในฐานะสิ่งมีชีวิตทรงสร้าง และได้รับความจริงจากพระผู้สร้าง พวกเขากลับกลายเป็นมีประโยชน์ในสายพระเนตรของพระเจ้า การทุ่มเทความพยายามอย่างถ่อมใจของเจ้า ต่อแผนการบริหารจัดการของพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ชีวิตในแต่ละวันของเจ้า มีคุณค่ากระนั้นหรือ นี่คือคุณค่าของชีวิตในแต่ละวัน และเป็นสิ่งล้ำค่า หากชีวิตในแต่ละวันของเจ้ามีคุณค่าเช่นนั้น สิ่งใดคือความทุกข์หรือความเจ็บป่วยเล็กน้อยเมื่อปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า ผู้คนไม่ควรพร่ำบ่น ผู้คนได้รับอย่างมากมายเหลือเกินจากการสถิตของพระเจ้า โดยที่พวกเขาชื่นชมพระคุณและพระพรที่มองไม่เห็น รวมทั้งการคุ้มครองที่มองไม่เห็น ซึ่งล้ำเลิศกว่าสิ่งอันใดที่พวกเขาสามารถจินตนาการ และมองเห็นได้ ผู้คนได้รับมากมายเหลือเกิน ความเจ็บป่วยเล็กน้อยสำคัญอย่างไร นั่นไม่ใช่บทเรียนที่ผู้คนควรเรียนรู้หรอกหรือ หากคนเราสามารถเข้าใจความจริง บรรลุการนบนอบต่อพระเจ้า และทำให้พระองค์พึงพอพระทัยได้โดยผ่านทางความเจ็บป่วย นั่นไม่ใช่พระพรอีกประการจากพระองค์หรอกหรือ ท่ามกลางผู้ที่หาเลี้ยงชีพในโลกนี้ ใครบ้างไม่ได้รับประสบการณ์กับความเจ็บไข้ได้ป่วยทางกาย มีใครสนใจบ้างไหมถ้าพวกเขาเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครเอาใจใส่ ไม่มีใครถาม และไม่มีใครเลยที่จะเตรียมการรับรองให้กับพวกเขา พวกเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในพระนิเวศของพระเจ้ามีการรับรองหรือไม่ บรรดาผู้ที่สละตนเองเพื่อพระเจ้าอย่างจริงใจ มีการรับรองและได้รับพระพรจากพระองค์ พวกเจ้ามองเห็นและยอมรับการรับรองประเภทใด
ข้าพระองค์ไม่ได้รับอิทธิพลหรือได้รับพิษจากกระแสนิยมที่ชั่วของโลกอีกต่อไป โดยที่ข้าพระองค์ได้หลบเลี่ยงการกลั่นแกล้งและการทำร้ายจากพวกผู้ไม่มีความเชื่อ และมีการคุ้มครองและพระพรของพระเจ้าในทุกสรรพสิ่ง ข้าพระองค์จะไม่ถูกพญานาคใหญ่สีแดงครอบงำหรือข่มเหงอีกต่อไป ข้าพระองค์จะใช้ชีวิตในพระนิเวศของพระเจ้า มีปฏิสัมพันธ์กับเหล่าพี่น้องชายหญิงคนอื่นๆ และหัวใจของข้าพระองค์จะเปี่ยมสันติสุข เปี่ยมความชื่นบาน และสงบ ทุกๆวันข้าพระองค์จะกินและดื่มพระวจนะของพระเจ้า และสามัคคีธรรมว่าด้วยความจริง และหัวใจของข้าพระองค์จะกลายเป็นสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เข้าใจความจริงแล้ว หัวใจของข้าพระองค์ก็เปี่ยมความชื่นบานเป็นพิเศษ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ได้รับอิสรภาพและการปลดปล่อย และข้าพระองค์ไม่ถูกผู้คนที่ชั่วและเต็มไปด้วยเล่ห์ลวง หลอกลวง หรือทำอันตรายอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่เป็นพยานการคุ้มครองและพระพรของพระเจ้า ข้าพระองค์ก็ไม่กลัวเวลาที่ความวิบัติบังเกิดกับข้าพระองค์อีกต่อไป หัวใจของข้าพระองค์รู้สึกสงบและมีสันติสุข ข้าพระองค์วางความกังวลเกี่ยวกับสิ่งทั้งหลาย เช่น ความต้องการพื้นฐานของข้าพระองค์ จะได้รับการสนองในอนาคตหรือไม่ และใครจะเลี้ยงดูข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์แก่ชราหรือไม่ การดำรงชีวิตอยู่ในการสถิตของพระเจ้า คือพระพรและความชื่นบานอย่างแท้จริง
สิ่งที่พวกเจ้ากำลังลิ้มรสชาติอยู่ในขณะนี้ถูกจำกัด แต่หลังจากมหาวิบัติแล้ว พวกเจ้าจะเข้าใจและมองเห็นหลายสิ่งอย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้คือการคุ้มครองของพระเจ้า และพระพรของพระองค์ ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าบางครั้งพวกเจ้าจะได้รับประสบการณ์กับการถูกตัดแต่ง และผ่านการทดสอบและการถลุง และบางครั้งได้รับประสบการณ์กับการพิพากษา และการตีสอนของพระเจ้า และทนทุกข์จากพระวจนะของพระองค์ แต่นี่เป็นการทนทุกข์จากการบรรลุความรอด และการได้รับการทำให้เพียบพร้อม ไม่ใช่อย่างเดียวกันกับการทนทุกข์ของพวกผู้ไม่มีความเชื่อ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เจ้ากลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตทรงสร้างที่มีประโยชน์ และใช้ชีวิตที่มีคุณค่าและความหมาย จากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้า เจ้าใช้ชีวิตเพื่อการไล่ตามเสาะหาความจริง และเพื่อทำให้พระเจ้าพึงพอพระทัย แทนที่จะใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังและเพื่อซาตาน ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า เจ้าได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงหลายประการ และเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด หลังจากที่เจ้าเข้าใจความจริง ได้เข้าสู่ความเป็นจริงความจริง และได้รับความจริงเป็นชีวิตของเจ้าแล้ว เจ้าจะได้ดำรงชีวิตอยู่ในการสถิตของพระเจ้า และใช้ชีวิตในความสว่าง บัดนี้เจ้ากำลังปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าในทุกๆวัน และในแต่ละวันที่เจ้าใช้ชีวิตนั้นมีบำเหน็จและคุณค่า เจ้ายังได้รับความจริงด้วยเช่นกัน รวมทั้งดำรงชีวิตอยู่ในการสถิตของพระเจ้า นี่ใช่การมีการรับรองหรือไม่ สิ่งใดคือการรับรอง
การที่ไม่ถูกซาตานจับเป็นเชลย
นอกจากการถูกซาตานจับเป็นเชลยแล้ว สิ่งใดที่สำคัญยิ่งยวดมากไปกว่านั้นอีก พระเจ้าทรงสร้างเจ้าในฐานะมนุษย์ และบัดนี้เจ้าสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตน เข้าใจเจตนารมณ์ของพระองค์ มีความเป็นจริงความจริง เดินตามหนทางของพระองค์ และใช้ชีวิตตามเจตนารมณ์ของพระองค์ พระเจ้าทรงเห็นชอบเจ้า และนั่นคือการรับรองและการรับประกันของเจ้าว่า เจ้าจะไม่ถูกพระเจ้าทำลาย นี่ไม่ใช่ต้นทุนชีวิตของเจ้าหรอกหรือ หากปราศจากสิ่งเหล่านี้ เจ้าจะมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะใช้ชีวิตต่อไปหรือไม่ คนเราได้มาซึ่งคุณสมบัตินี้อย่างไร ไม่ใช่ด้วยการที่มีความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตทรงสร้าง สนองเจตนารมณ์ของพระเจ้า และทำตามหนทางของพระองค์ ตลอดจนด้วยการได้รับความเป็นจริงความจริง และการปฏิบัติต่อพระวจนะของพระเจ้าดังเช่นชีวิตของคนเราหรอกหรือ เพราะสิ่งเหล่านี้เจ้าจึงสามารถนมัสการพระองค์ และในสายพระเนตรของพระองค์ เจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตทรงสร้างที่เพียงพอเหมาะสม พระองค์จะไม่ทรงปิติยินดีในตัวเจ้าได้อย่างไร ใครหรือคือผู้คนที่พระเจ้าต้องประสงค์จะทำลาย พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตทรงสร้างประเภทไหนกัน
พวกคนทำชั่ว
ใครก็ตามที่ทำชั่วกำลังต้านทานพระเจ้าอยู่ และเป็นอริกับพระองค์ พวกเขาเป็นศัตรูของพระเจ้า และจะเป็นพวกแรกที่จะถูกทำลาย พวกศัตรูของพระคริสต์ที่แย่งชิงกับพระเจ้าเพื่อสถานะ พวกผู้ไม่เชื่อ พวกที่รังเกียจความจริง ผู้ที่เป็นอริกับพระเจ้า ไม่ไล่ตามเสาะหาความจริง และต่อต้านพระองค์ไปจนถึงที่สุด และพวกที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตน ในฐานะสิ่งมีชีวิตทรงสร้างถึงระดับใดก็ตาม เหล่านี้คือผู้คนที่พระเจ้าต้องประสงค์จะทำลาย ผู้คนบางคนที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเป็นพวกผู้ไม่เชื่อ คนอื่นๆกระทำการอย่างสุกเอาเผากินอยู่เป็นนิจ สามารถทำชั่วและก่อให้เกิดการรบกวน และต้านทานและต่อต้านพระเจ้า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะปฏิบัติหน้าที่ของตนก็ตาม ผู้คนเช่นนี้สามารถถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตทรงสร้าง ที่เพียงพอเหมาะสมในสายพระเนตรของพระเจ้าได้หรือไม่ ผลลัพธ์สุดท้ายของสิ่งมีชีวิตทรงสร้าง ที่ถูกพิจารณาว่าไม่เพียงพอเหมาะสมจะเป็นอย่างไร มีคุณค่าในชีวิตของสิ่งมีชีวิตทรงสร้าง ซึ่งถูกพิจารณาว่าไม่เพียงพอหรือไม่ พวกเขาอาจคิดว่า ชีวิตของฉันมีคุณค่า ฉันต้องการมีชีวิตอยู่ ฉันสามารถทำสิ่งดีๆกับชีวิตของฉันได้ อย่างไรก็ตาม ในสายพระเนตรของพระเจ้า พวกเขาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่พื้นฐานของตน ในฐานะสิ่งมีชีวิตทรงสร้างได้เสียด้วยซ้ำ หากพวกเขาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนได้อย่างเพียงพอ ชีวิตของพวกเขาควรค่ากับการดำรงชีวิตอยู่หรือไม่ ในการดำรงอยู่ของพวกเขานั้นมีคุณค่าหรือไม่ หากไม่มีคุณค่าใดในการดำรงอยู่ของพวกเขาเลย เช่นนั้นแล้ว พระเจ้าจะยังคงต้องประสงค์พวกเขาอยู่หรือไม่ พระเจ้าจะทรงทำสิ่งใดเล่า พระองค์จะทรงกำจัดพวกเขาออกไป กรณีที่เบาบางกว่าจะถูกวางไว้ และส่งมอบให้แก่พวกผีโสโครกและบรรดาวิญญาณชั่ว ในขณะที่กรณีที่หนักหนาจะได้รับการลงโทษ และกรณีที่หนักหนามากขึ้นไปอีกจะนำไปสู่การทำลายล้าง